ดีใจกันดีใจดีใจดีใจ ดีใจกัน อ่ะไปไปไป มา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  เอากิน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  นี่มาตรงนี้มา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  อืม ตอนนี้ก็จากที่ หุงข้าววันละห้ากิโล ก็กลายเป็นเจ็ดกิโลแล้วนะคะเพราะว่า เพิ่มเจ้า เด็กๆน้อยพวกนี้ด้วย มันก็เลยทำให้เพิ่มจำนวนข้าวสารขึ้น เหนื่อยเอาใส่แม่มากินหลาลา หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด ยังไม่ครบนี่ ยังขาดอีกประมาณสามสี่ตัว ไปกินไปเร็ว มันกลัวแล้วนี่มาว่ะ อ่ะ บางทีมันก็ไม่สามารถกินร่วมกับ หมาใหญ่ได้มามาตรงนี้มามาเร็วมามามา มาเร็วมา เอา อืมเอาพอเลยนะ กินก็ กินไม่ต้องหลบกันหลบกันแล้ว นี่นะ เขาให้กินตรงนู้นเนาะ ยุ่งอะไรไหนชามล่ะกับถ้วยล่ะล่ะ หืม นี่ถ้าเกิดมันรอดหมดเป็นสิบตัวนี้นะแล้วมันโตนี่ไม่อยากจะคิดเลย ฮ่าดูจะทำยังไง ไอ้ด่างน้อยนี่อยู่อย่างน่ารัก <laughs> เอ๊ะ ผู้หญิงผู้ชายเธอไหนมาดูสิ อ่าผู้หญิง ไอ้ เอาเนี่ยหญิงชาย นี่ก็หญิงแม่เอ้ย อืม เอาตาน้ำตาลมาด้วยวันนี้น้ำตาลมาด้วยไม่เห็นตาลกันนานแล้ว เอา อย่านะอย่านะอย่าทะเลาะกันนะ ตาล น้ำตาล จำน้ำตาลกันได้ไหมคะ น้ำตาลที่เป็นมะเร็งเมื่อก่อนนะคะ ได้มีโอกาสรักษาจนหายแต่อายุมันเยอะอันนี้เริ่มเป็นอันนั้นด้วยเป็นขี้เรื้อนด้วย ตาลมันอายุหลายปีแล้วเอ๊ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตาลนี่จอมเกเรเลยแหละ กินเลยลูกกิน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  กิน วันนี้ข้ามฟากมาฝั่งคันนี้เลยอะลูก ตาลเขาจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะคะคนละฝั่งกันคนละโซนกัน <sighs> นี่ยังเหลือที่กุฏินะคะ ที่กุฏิหลวงยังไม่ได้ไปที นี่ยังอยู่แค่โซน โซนอันนี้โซนศาลาสวดศพ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ใจบุญท่านใดประสงค์จะส่งอาหารเม็ดสำหรับน้องหมาน้องแมวมาให้แม่ที่บ้าน แม่ก็ยินดีนะคะ เพราะตอนนี้สมาชิกเด็กๆเนี่ย เยอะมาก โอ้ย แล้วช่วงนี้พ่อก็ยังมีปัญหากับเรื่องงานก็คือยังเคลียร์เก็บเงินไม่ได้ แม่ก็ยังไม่รู้เลยจะเอา ที่ไหนให้เด็กๆได้กินได้อยู่กัน ข้าวสารตกวันละเจ็ดกิโลยังไม่รวมกับข้าวมันอีกเนาะ <sighs> ตอนนี้ ใครจะบริจาคอาหารน้องหมาน้องแมวหรือว่าบริจาคข้าวสาร เดี๋ยวแม่จะลงที่อยู่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ มีให้กับเด็กๆในบ้านสิชลแล้วก็ให้เด็กๆจรน้องหมาน้องแมวในวัดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ